อ้าวเจอกันอีกแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ ตอนเย็นครับเย็นกลับจากเลิกงาน วันนี้ก็จะมา ทำน้ำตกกินกัน สมก็มีน้ำปลา น้ำตาล ข้าวคั่ว พริก หอมแดง ผักชีฝรั่ง <laughs> หอมแดงผักชีฝรั่ง ชูรสชูรส เริ่มกันเลยครับผม ปั๊บ น้ำปลา3 ช้อนโต๊ะ 1 2 3นี่ครับ ใช้มันหน่อย หมูเราหมักแล้วอย่าไปใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เสร็จปุ๊บก็น้ำตาล เป็นเบาหวาน งั้นเดี๋ยวทำ น้อยไม่พอหรอก ไม่พอกิน นี่ครับ น้ำตาล คลุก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  คลุกไปน้ำตาลคลุกคลุกคลุก อย่างนี้ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับผม โคเลโคเลโคเลให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วนี่ มะนาวครับมะนาว มะนาวก็บีบไป มะนาว บีบเข้าไปมะนาว ล้างมือแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้กลับมายังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย <laughs> ดีเข้าไป มะนาวเดี๋ยวใช้ไม่ทัน แล้วมันจะ เสีย ใส่ตามใจชอบครับผม สุดใครสุดมันครับ พอเจอมะนาวไปปุ๊บ เกลือถ้าไม่ใช่ น้ำตาลกับผงชูรส มันก็จะ ปุ๊บ หายไปเนี่ยเพราะว่ารสมะนาวมันเข้าไปแล้วเปิดฝาปั๊บ เปิดพระอบพบรักโมรา พริก อย่าใส่เยอะ ตามใจปากลำบากตูด คนฟ้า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  นี่ครับ คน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 แล้ว ซิมซิมครับซิม โอเค เปรี้ยวหวานมันเค็มพอดี นี่ก็ หมู หมูนี่เราเอาไป ทอดก่อนนะ หมูเราไปทอด พอทอดเสร็จปุ๊บทอดไม่ต้องสุกนะ สุกสัก50% แล้วเราก็มาหั่น พอหั่นปุ๊บ เอาไปคั่วอีกรอบ แล้วมันจะหอมมันจะนุ่มนั่นไง เชฟมาเองแล้วเราก็ โคเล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  เข้ากัน โอ้โหเป็นไงครับ สีสันมากมายเกินไป กลิ่นหอมเปิดไฟกัน นี่ครับ โอ้โห สุดครับผมอันนี้สุด เสร็จปุ๊บก็ผัก ใส่ไปเลยผักชีฝรั่งกับ หัวหอม ปั๊บเข้าไป ยังคนบอก เชฟอย่าลืมข้าวคั่วข้าวคั่วอยู่นี่ ลืมไปแล้วแหละ <laughs> ข้าวคั่วกันเลยจ้วกจ้วกจ้วก อันนี้เพื่อให้ น้ำตกเราไม่ เขาเรียกอะไรไม่น้ำเยอะจนเกินเพราะว่าพอข้าวคั่วมันลงไปปุ๊บ มันจะ ดูด ปั๊บ นี่ เสร็จแล้วครับ น้ำตก น้ำตก ข้าวตกหมู <laughs> ก่อนชิม ขออนุญาต ล้างคาวสักหนึ่งจอก ชิม หมูนุ่มมาก เรียบร้อยครับน้ำตกจ่าติ่ง